รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเป็นรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วยนะคะ ไปได้เลยค่ะได้เลยค่ะ และถ้าเกิดลูกค้านะคะ อยากได้รถแต่งสวยแต่งดีแต่งมีคุณภาพนะคะ ต้องที่ช่องเราเท่านั้นเลยค่ะมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยเซลมิ้นและเซลป้อยินดีดูแลมากๆ วันนี้ค่ะจะพาไปพบกับไอเทมลับนะคะเมื่อกี้ติดกับน้องเซลคนสวยมานะคะ เราได้ตากล้อง VIP นะคะ สุดสวยมาถ่ายให้เรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ไปค่ะวันนี้น้องมิ้นจะพาไปดูแนวทางในการตกแต่งเนาะว่ารถไอเทมลับคันนี้ที่เป็นสีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะ ว่าเราจะเอามาตกแต่งเนี่ยแต่งยังไงได้บ้าง แล้วบอกเลยว่านี่ก็เป็นแนวทางในการตกแต่งอีกหนึ่งสไตล์สำหรับคนที่มีแผนจะใช้รถ7ที่นั่งคันนี้แล้วอยากแต่งไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ
I will be the best.
และนี่คือเจ้า New Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำสีทูโทนที่มาจากโรงงานของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 966,000 บาทค่ะสำหรับสีทูโทนนะที่ออกจากโรงงานจะมี 2 สีคือขาวหลังคาดำและเขียวหลังคาดำค่ะ บอกเลยว่าทำไมต้องเป็น rare item เพราะตอนนี้สีเขียวคือขายดีมาก แล้วยิ่งเป็นเขียวหลังคาดำต้องรีบทักรีบจองนะ เพราะว่าสี 2 สีเนี้ยเขียวกับเขียวหลังคาดำเนี่ยเป็นสี limited ที่ลูกค้าเนี่ยมียอดจองเยอะมากๆ ถ้าเรามีแผนใช้รถอีก 2 เดือนข้างหน้าให้รีบจองรีบทำไฟแนนซ์ไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดฤกษ์งามยามดีของเรานั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นค่ะ คันนี้ค่ะโลโก้ฝากระโปรง ถ้าลูกค้าเลือกรถเป็นสี two-tone โลโก้ฝากระโปรงที่ติดมาจากหน้ารถจะได้มาแบบเป็นโลโก้แท้นะนำเข้าจากอินโด ให้สังเกตง่ายๆ คือตัว X ขาดแบบนี้ค่ะ ต่อให้ลูกค้าอยากได้โลโก้แท้ที่แบบว่าเราเป็นรถสีเขียวเนาะอยากได้โลโก้แท้แบบนี้บ้าง บอกเลยว่าสั่งมาแล้วไม่ได้นะ อันนี้คือติดมาให้จากโรงงานค่ะนี่เป็นไอเทมลับอีกแล้วนะคะ X ขาดนะคะ ต้องซื้อ Two Tone เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้แบบนี้นะและสำหรับกระจังหน้าค่ะ ก็สวยๆแบบนี้เลยไฟโปรเจคเตอร์ LED เปิดให้อัตโนมัติ ระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครบที่เดียวแน่นอนนะ สีเขียวของเราจะออกเขียวนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะคันนี้พิเศษมากๆเลยเจ้าของรถนะคะ request ในเรื่องของชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งชุดนี้ค่ะ เป็นชุดแต่งที่พี่ป้อนนะคะเพิ่งรีวิวคันขาวไปคันนี้คือสีเขียวก็แต่งได้เหมือนกัน นี่คือชุดแต่ง BM Sport ของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้จะมีความเป็นด้านนะ จะไม่ได้เป็นเงานะคะ ด้านแล้วก็ตัวรถเขียวนะคะ ตัดด้วยไฟนี่ค่ะ ตรงนี้คือไฟด้านล่างนะ สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดเป็นไฟหรี่หรือไฟ daylight นะคะ นี่คือแถมมาให้กับชุดแต่งแบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นสีบรอนซ์เงินเขียนคำว่า Xpander Cross แล้วก็กิมมิคของเขาคือตรงนี้ค่ะ จะเป็นทรงเหมือนทรงห่วงสีแดงนะคะ เป็นรูปหลอกแบบนี้เลย ก็จะได้ความสวยงามแบบนี้ ซึ่งเราจะเคยเห็นในรถ Xpander Cross ปี 2020 นะ ที่เป็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ลูกค้าคะลูกค้าจะได้เลือกชุดแต่งคือ Sport Rider กับ BM Sport สำหรับชุดแต่ง Nectar ที่ทุกท่านรอคอยลอยคอนะคะ ไม่ใช่แค่ทุกท่านนะ เซลล์ก็รอเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีออกมาเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากติดตามไว้ได้นะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ก็ได้ความสวยงามแบบนี้เลย เราไปดูด้านข้างกันอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านในนะคันนี้ค่ะพิเศษค่ะลูกค้านะคะ ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของกล้องรอบคันนะคะ กล้องรอบคันเป็นทั้งกล้องด้วย แล้วก็เป็นทั้งกล้องบันทึกนะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าจะได้ 2 อย่างเลยนะ เป็น 2 in 1 นะคะ และที่สำคัญนะเราสามารถดูแลให้ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าติดตั้งเพิ่มได้รับการรับประกันเพิ่ม 2 ปีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังบอกเลยว่ามุมมองชัดมากๆ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนจอนะ จอเดิมไม่สามารถติดกล้องรอบคันได้ ตัวจอด้านในนะเป็นจอ 10 นิ้ว บอกเลยว่าคมชัดสะดุดตามากๆนะ แล้วก็ด้านข้างนี้ค่ะกาบด้านข้างมีมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าชุดแต่ง BM Sport นะไม่ได้มีแค่ด้านหน้านะ มีด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนี่คู่กันกับกาบด้านข้างแบบนี้เลยนะ ก็สวยนะ แล้วเขียนคำว่า BM Sport นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นพาดูอีกที เบ้ามือ คิ้วกันศาสตร์ต้องมีติดนะ ต่อให้เป็นรถเดิมๆยังไง คุณก็ต้องได้แบบนี้ไปนะ รวมถึงสครับเพจกันรอยนะคะ ต้องเป็นแบบ 2 ชั้นนะ จะได้ดูสวยหรูนะ แล้วก็ฟิล์มค่ะ เราต้องติดเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเท่านั้นนะคะ ถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะอ่ะด้านในอีกนิดนึงค่ะตากล้อง นี่ ด้านในคันนี้ค่ะสำหรับ Xpander Cross นะคะ ด้านในก็จะเป็นคอนโซลด้านข้างสวยๆแบบนี้เลย นี่คือหุ้มหนังจริงนะ เราเดินได้จริงนะคะ เบาะกันความร้อนได้ติดฟิล์มเซรามิกเข้าไปเวลาไปจอดตากแดด เปิดแอร์แป๊บเดียวเย็นฉ่ำเลยค่ะทำให้แบบคนขับก็สบายใจนะ คนนั่งมาด้วยก็อารมณ์ดีนะ นั่งได้ 7 ที่นั่งพวงมาลัยปาเจโร่สปอร์ตนะ และจอนี้ค่ะ จอด้านหน้าตัวนี้นะคะ คือจอ Android ที่เราเปลี่ยนให้นะ เราไม่ได้แบบว่าเป็นจอเดิมนะ บางคนบอกว่าทำไมเซลมินถึงแถมจอเดิมแล้วมาเขียนเป็นของแถมไม่ใช่นะ จอเดิมเราถอด turn ทิ้งไปแล้วค่ะ อันนี้คือจอ Android นะคะ ที่สามารถดูกล้องบันทึกรอบคันกล้อง 360 องศา แล้วก็ดู YouTube Netflix ได้ด้วยนะ ลองไปติดตามได้คันนี้น้องมิ้นมาแบบรีบๆนะคะ เพราะว่า ตากล้องสุดสวยของเรานะคะ มีภารกิจต่อนะ มาค่ะ ต่อด้านหลังอีกนิดนึงค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้ค่ะ เรามีของแถมนะ นี่ลูกสาวคนสวยนะ ไปซ่อนอยู่ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายรีวิวนะ แต่พอเห็นนางปุ๊บรู้สึกว่าอยากถ่ายนะคะ ของแถมนะคะ ใครอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงได้นะ นี่ค่ะ ชุดแต่งนะคะ BM-Sport ด้านหลังจะเป็นความด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินเขียนคำว่า Xpander Cross นะคะ แล้วก็มี diffuser มาให้นะคะ ตัดด้วยไฮไลท์แดงท่อเหลี่ยมคู่ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยเวลาเข้าเกียร์ถอย ภาพก็จะขึ้นเป็นรูปถอยนะ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้ที่จอนะคะ พร้อมกับมีเสียงเวลาใกล้ชน บอกเลยว่าความปลอดภัยคือครบครันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ และก็คันอื่นๆ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแนวไหนแต่งสไตล์ไหนนะคะ หรืออยาก turn นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กให้เป็นสไตล์ของตัวเองก็สามารถทำได้ บอกเลยว่าโชว์รูมของเราเนี่ยยอดขายเจ้า Xpander เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว รถมาไวไปไวไม่มีรถค้างสต็อกแน่นอนนะคะ ไปที่อื่นรถจอดโอ้ขี้นกตกใส่กี่รอบไม่รู้นะ แต่ของเราบอกเลยว่ามาปุ๊บไปปั๊บนะคะ และที่สำคัญคือลูกค้าสามารถนัดทดลองขับได้นะคะ มาจองที่โชว์รูมก็ได้หรือจองออนไลน์ก็ได้ และเรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยนะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อลองเข้าไปดูรีวิวของน้องมิ้นได้ว่าลูกค้าไม่ได้มาจากกรุงเทพอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเราเถอะค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถสวยแต่งดีและมีคุณภาพ และที่สำคัญคือหลังการขายเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน วันนี้น้องมิ้นขอลาไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีแผนจะใช้รถรีบ add มาเลยค่ะ มาทักถามโปรโมชั่นได้เลยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ